เรื่องที่สอง ประสบการณ์ในต่างประเทศบางตอน อินเดียและสิงคโปร์ เมื่อฉบับก่อนผมได้เขียนโมทนาสารลงในนิตยสารมิตรสนิทนี้ มีคนสอบถามกันมามากเหลือเกิน บ้างก็ถามด้วยความกลัวว่าใครเป็นคนที่พ่อผมจะเอาไปคุยด้วย บางคนก็ถามว่าใครเป็นใครในข้อความดังกล่าว แต่ที่มีมามากที่สุดก็คือ ทำไมไม่เขียนลงทุกฉบับ บ้างก็ยอ บ้างก็ขู่ บ้างก็ขอร้องผ่านบรรณาธิการ ได้รับโทรศัพท์หลายราย สรุปว่าก็ยังมีผู้คนจำผมได้อยู่ และมีเมตตากรุณาแก่ผม ที่ยังอยากฟังข้อคิดความเห็นจากผม ถึงแม้ว่าจะบ้าๆบอๆก็ตามทีเถอะ เขาบอกว่าเขียนมาเถอะน่า สัพเพเหระอะไรก็เอาทั้งนั้น คุณวิรัตก็เลยมากำชับกับผมว่าต่อไปนี้ให้เขียนคอลัมน์นี้ประจำก็แล้วกัน ถ้าขืนเบี้ยวอีกระวังท่านผู้อ่านเขาจะเหยียบเอาได้ ผมก็อิดอิดออดออด ไม่ใช่กลัวถูกเหยียบหรอก แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรจะเขียน โดนคะยั้นคะยอหนักเข้า ประจวบกับมีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำว่า ก็เองไปหลายบ้านหลายเมืองมาแล้ว เปลืองเงินทางมูลนิธิ ตลอดจนองค์กรต่างประเทศมามากแล้ว ได้แต่โม้เรื่องทางวิชาการ ทำไมไม่เอาประสบการณ์ที่ได้รับมาแพร่ขยายกันบ้างคงยังจะหากินกับเรื่องเก่าๆได้อีกมากมาย ผมก็เลยเกิดความคิดเห็นพ้องด้วย แต่มันไปมานานแล้ว และสมองของผมก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เสียด้วย จะได้มีส่วนความจำ เอาว่าจะเลือกเรื่องราวที่จำได้ และที่เห็นว่าเพื่อนๆคงอยากฟัง อยากรู้กันบ้าง ผมไปอินเดียเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ไปได้สักปีกว่าๆเห็นจะได้ ความจริงมีเรื่องราวมากทีเดียว แต่จำไม่ค่อยได้ผมว่าคนไปต่างประเทศมักจะประสบปัญหาเรื่องอาหาร อากาศ ภาษา และวัฒนธรรม การคุยของผมก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้ล่ะ เรื่องของวิชาการจะของงดกล่าวในที่นี้ แต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันบ้าง เพื่อทำให้ข้อเขียนผมมีสาระ หรือมีคุณค่าทางเอกสารไว้บ้าง เพื่อจะได้มีโอกาสเขียนคุยกันไปนานๆ เรื่องอาหารมีคำกล่าวว่าถ้าใครสามารถกินอาหารแขกได้แล้วแล้วก็ เขาผู้นั้นจะสามารถกินอาหารของชาติใดๆก็ได้ในโลกนี้ ผมออกจะเห็นด้วยในคำกล่าวอันนี้ ส่วนใหญ่ชาวอินเดียก็แบ่งเป็น vegetarian กับ non-vegetarian คือพวกกินเนื้อสัตว์กับพวกมังสวิรัติคือพวกกินผัก ชาวต่างประเทศกินเนื้อสัตว์ แต่เนื้อวัวไม่ค่อยมีกิน มักจะได้กินแต่เนื้อแกะ ทั้งนี้เพราะชาวอินเดียเขาเคารพวัวเขาถือว่าวัวคือพาหนะของพระอิศวร ไม่ควรรับประทาน ส่วนหมูนั้นกินได้ มักจะมีความสับสนกันในระหว่างพวกเราคนไทย โดยที่คิดว่าพอเป็นแขกแล้ว เขาจะต้องไม่กินหมูไปเสียหมด ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น ผู้ไม่บริโภคเนื้อหมูได้แก่ พวกชาวยิวและชาวมุสลิม หรือศาสนาอิสลาม และแขกพวกที่ถืออิสลามก็ได้แก่ พวกอาหรับ ส่วนทางอินโดนีเซีย มาเลเซีย เขาเป็นประเภทอิสลามเหมือนกัน ก็แน่นอน เขาไม่รับประทานเนื้อหมู ชาวอินเดียที่เป็นอิสลามเขาก็ไม่ทานหมูเหมือนกัน ทีนี้คนเห็นชาวอินเดียมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์ และชาวอินเดียที่ไม่บริโภคเนื้อหมู เพราะเขาเป็นอิสลาม ก็เลยเหมาเอาว่าแขก ซึ่งมักจะหมายความเอาว่าชาวอินเดียไม่กินหมูไปเสียหมด พูดจริงๆแล้ว ชาวอินเดียที่ไม่กินมังสวิรัติและไม่ใช่อิสลามนั้น เขาออกจะชอบเนื้อสุกรเอามากๆทีเดียว ผมเบื่อเนื้อแกะและไก่ที่ทำกันแบบแขกๆ ก็เลยบอกที่หอพักเขาว่าผมอยากเป็นมังสวิรัติกันสักที ก็ได้เรื่อง เพราะอาหารที่เขานำมาเสิร์ฟผมในมื้อแรกที่ขอร้องไป ได้แก่ถั่วเขียวต้ม แทนที่จะใส่น้ำตาลแบบขนมบ้านเรา เขากลับใส่เกลือ ใส่พริก ใส่เครื่องเทศ ที่เรียกว่าดัล สุกแล้วเอาราดข้าวที่แสนจะเหม็นมาก ราดนมเปรี้ยว ซึ่งเรียกว่าเคิร์ด เสิร์ฟกับสลัด คือบรรดาผักดิบต่างๆมาให้กินผมเจอข้าวอีแบบนี้ไม่กล้าซ่าลองอาหารใหม่ๆอีกนานทีเดียว เพราะแทนที่จะอิ่มกลับหิว เพราะกินแล้วมันอยากออกเสียมากกว่า ตอนที่ขย้อนกลืนอาหารเข้าไปเสียอีก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ไปประชุมที่สิงคโปร์ มาเลเซีย ได้รับเชิญให้ไปกินข้าวพื้นเมือง ร่วมกับครอบครัวเพื่อนผมคนหนึ่ง พอนั่งลงเขาก็เอากระด้งใหญ่วางตรงกลาง วงล้อม แล้วเอาข้าวใส่กระด้งเทแกงกะหรี่ลงไป โรยผงขมิ้น เทอะไรต่อมีอะไรลงไปอีกสองสามอย่าง แล้วก็ทำการเอามือขยำให้ทั่วกระด้ง แล้วก็เรียกทุกคนเข้าไปล้อมวง ใช้มือเปิบกินกันอย่างอร็ดอร่อย บ้างก็ขยำข้าวออกมาตามง่ามมือและเลียกิน แล้วก็ป้ายหนวดไปด้วยตามอัธยาศัย จะกินเช่นนี้กันจนหมดกระด้ง เขาตอบว่าผมว่าไม่ค่อยกิน วันหลังจะเชิญมาทานให้บ่อยครั้งกว่านี้ ผมรีบย้ายไปเมืองอื่นทันทีพอพูดถึงอาหารทางยุโรปและสหรัฐเขา เราพอกินได้อย่างอร่อย โดยเฉพาะอาหารในเรือบิน เป็นที่โปรดปรานของผมเกือบจะทุกอย่างเลย ที่ชอบมากก็ตรงเขาเสิร์ฟไวน์และบรั่นดีอย่างไม่อั้น แต่ต้องเป็นเครื่องไทยอินเตอร์ บินในทวีปเอเชีย จึงจะเสิร์ฟเครื่องดื่มดังที่ผมกล่าวไว้ได้ ถ้าบินที่ทวีปอื่น ผมหลงสั่งไปอย่างไม่อั้นแต่เขาก็มาเก็บเงินอย่างไม่อั้นเหมือนกัน ทำเอาผมแทบโดดเรือบินหนี ถ้าทำได้ อาหารที่แสนเกลียดขณะที่อยู่ในอเมริกาก็เห็นจะได้แก่อาหารที่เขาเรียกว่า Sloppy Joe มันเอาเศษเนื้อมาต้มซุป มีทั้งพังผืดและไขมัน กินแล้วจับริมฝีปากไปเจ็ดวัน จะจูบใครก็ไม่กล้ากระทำ เพราะเป็นที่รังเกียจแก่บุคคลทั้งปวงเป็นอันมาก ทำให้ผมผิดวัฒนธรรมฝรั่งไปหลายหนโดยไม่เต็มใจเลย ไอ้เจ้า Sloppy Joe นี้มันเอาเศษเนื้อมันๆเหล่านี้ และตักใส่ขนมปังสองฝาแล้วก็กิน กินแล้วก็อาจจะอ้วกได้เหมือนอาหารแขกนั่นแหละ อาหารอังกฤษอร่อย เขามี breakfast ที่สมบูรณ์เกือบเท่าอเมริกัน breakfast ทีเดียว คือ bacon and egg ผมชอบล้อเขาว่า อเมริกันกินหมาร้อน ฮอทดอก อังกฤษกินคางคกในรู คือ Toad in the Hole คราวหลังก็จะคุยเรื่องอาหารอีก คุยไม่จบไม่สิ้น แต่เห็นจะต้องเว้นเพื่อเสนอเรื่องอากาศ ภาษา และวัฒนธรรมต่อไป เรื่องที่สาม ภาษา วัฒนธรรม อากาศ เมื่อครั้งที่แล้วมีคนต่อว่าว่าอย่าใช้ศัพท์อังกฤษให้มาก แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี พอเขียนถึงเรื่องต่างประเทศ และโดยเฉพาะคราวนี้จะเขียนเรื่องของภาษา วัฒนธรรม และอากาศเสียด้วยสิ เลยจำเป็นต้องใส่ศัพท์ของภาษาเดิมลงไปเพื่อรักษารากศัพท์ และอรรถรสของถ้อยคำเอาไว้ด้วยฉะนั้นก็โปรดให้อภัยผมด้วย ไม่เข้าใจคำไหน ก็ถามเพื่อนฝูงหรือโทรศัพท์มาถามผมก็ได้ครับ ฉบับก่อนได้คุยเรื่องอาหารของเมืองต่างๆที่ผมได้ไปแล้วให้ฟัง คราวนี้ก็อยากจะคุยกับท่านถึงเรื่องของอากาศ ภาษา และวัฒนธรรมของท้องถิ่นต่างๆ ที่เคยได้ไปเยือนมาในอดีต ได้พูดถึงอากาศในเอเชียนี้ สยดสยอง โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คล้ายกันตรงที่ว่าปีหนึ่งมีแต่ฤดูฝนและฤดูร้อนเท่านั้น จะมีฤดูเย็นบ้างก็ไม่กี่เดือน ส่วนทางอินเดียเมืองใหญ่มีอากาศหลายชนิด ตอนเหนือก็คล้ายฝรั่ง ตอนฤดูหนาว ฤดูร้อนอากาศทะเลทราย คือร้อนเกือบตาย ฝุ่นก็แยะ บางครั้งอุณหภูมิสูงขึ้นถึง สี่สิบ กว่าองศาเซลเซียส บางเมืองมีพายุทราย ส่วนทางตะวันตกและตอนใต้คล้ายเมืองไทยมากทีเดียวอากาศในอินเดียตอนเหนือทำให้คนตายได้ทุกฤดู ถ้าไม่มีเครื่องป้องกันที่เหมาะสม กล่าวคือ หน้าร้อนก็ร้อนตายด้วย ครั้นอากาศร้อนจัด และหนาวก็หนาวตายเพราะไม่มีเสื้อผ้า ปอดบวมตาย หน้าฝน น้ำในแม่น้ำคงคาก็ท่วม ถึงอย่างนั้นคนอินเดียก็ยังล้นประเทศอยู่ แล้วยังมีกฎหมายประหลาดคือห้ามฆ่าตัวตาย ใครทำอัตวินิบาตกรรมไปแล้วไม่ตายจริง ยังถูกขังคุกอีกถ้ารอดตาย ยุโรป อเมริกา อากาศสบายทุกฤดูเลย ที่พูดแบบนี้ไม่ได้เห่อฝรั่งหรอก แต่เขามีภูมิอากาศอย่างนั้นจริงๆ ฤดูใบไม้ร่วงกำลังเย็นพอดีสำหรับพวกเรา อยู่ในระหว่างเดือนกันยายนขึ้นไปฤดูหนาว ข้างนอกบ้านอากาศหนาวมาก มีหิมะตก แต่เครื่องแต่งตัวเขาก็ทำให้อบอุ่นได้มาก ส่วนในบ้านนั้น เขามีเครื่องทำความอบอุ่นเพียงพอ สบายกว่าหน้าหนาวบ้านเราเสียอีก เพราะอยู่ในบ้านไม่ต้องใส่เสื้อหนาวเลย หน้าร้อนเขายังเย็นกว่าเราเสียอีก ฤดูใบไม้ผลิสดชื่น คล้ายฤดูฝนของเรา ผิดกันตรงที่ว่าเขาไม่ร้อน ก่อนและหลังฝนตกเย็นสบายตลอดเวลาและถนนหนทางน้ำไม่ท่วมเฉอะแฉะเหมือนบ้านเรา แต่หิมะนั้นเมื่อตอนตกใหม่ๆสวยมาก แต่พอละลายแล้วสกปรกเป็นที่สุด ลุยโคลนบ้านเรายังไงอย่างนั้นทีเดียวแหละ ภาษาและวัฒนธรรมจะพูดไปพร้อมกันจึงจะเข้าใจดี ผมก็จะเล่าสลับกันไป นึกอะไรออกก็จะเล่าไปเรื่อยๆ ผมว่าปัญหาชาวต่างประเทศที่เพิ่งจะไปอยู่กับชาวท้องถิ่นใหม่ก็คือ ความไม่เข้าใจซึ้งในภาษาและวัฒนธรรมของเขา แล้วก็มักจะตกเป็นเป้าของการเล่นสนุกของชาวเมืองคล้ายกับบ้านเรา คนไทยบางคนชอบสอนให้ฝรั่งพูดคำหยาบต่างๆ หรือคำพูดที่ไม่สมควร แล้วเป็นเรื่องตลกเมื่อฝรั่งพูดผิด เช่นนี้ แทนที่จะสอนว่าขอเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารได้แล้วครับ ก็ดันไปสอนฝรั่งว่าขอเชิญพวกมึงยัดหากันให้เต็มคราบได้แล้วโว้ย ฝรั่งก็พูดด้วยความภาคภูมิ แต่คนฟังและผู้รับเชิญก็พี่อักพี่อวน แทบจะทานอะไรไม่ลงเอาเสียเลย เมื่อฝรั่งรู้ทีหลัง ไอ้คนสอนก็โดนไล่ออกจากงานไม่ทัน ผมก็ตกเป็นเหยื่อไอ้มนุษย์อุบาทพวกนี้เข้าเหมือนกัน กล่าวคือผมดันไปขอให้เด็กในหอพักสอนภาษาฮินดูของเขาให้ ครูใหญ่ที่ผมต้องฝึกสอน แกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ผมก็เรียนกับไอ้เด็กคนนั้น ให้มันสอนคำทักทายต่างๆ สอนถามชื่อเสียงเรียงนาม ผมก็ท่องจำจนได้ พอไปพบท่านเข้าจริงๆ ผมก็ยืนขึ้นระวังตรง ยิ้มอย่างกว้างขวาง แล้วกล่าวคำปฏิสันถานไปว่า ตุมมารนามเกียแฮพอพูดจบครูใหญ่ก็ทุบโต๊ะเปรี้ยง แล้วยืนขึ้นทำท่าจะไล่เตะผม ผมแลเห็นสถานการณ์ไม่ดี ภาษาคนโกรธเราย่อมรู้โดยไม่ต้องเล่าเรียน มันก็ผลักดันให้เท้าผมวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต แล้วไปสอบถามเพื่อนสนิทดูว่าไอ้ที่ผมพูดนั้นน่ะ มันหมายความว่าอะไร แทนที่จะได้รับคำชมเชยว่าพูดเก่ง กลับจะโดนอัดเอา พอเล่าให้เพื่อนฟัง มันก็แปลว่าอย่างนี้ครับ คือผมตั้งใจจะถามว่าท่านอาจารย์ใหญ่ที่เคารพขอรับกระผม ท่านชื่อว่ากระไรครับ แต่ไอ้เด็กระยำคนนั้นมันกลับสอนผมว่า มึงชื่ออะไรของมึงวะ คำด่าของคนทั่วโลกเห็นจะไม่สัปปดีสัปปดนเหมือนคำด่าของไทย ชอบพาดพิงถึงบุพการีเสมอ แม่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด ต้องด่าแม่กันจึงจะนับว่าสนิทสนมกันดีที่สุด ผมว่าวัฒนธรรมอันนี้ของเราไม่ดีเลย ลองนึกถึงคำด่าแม่ดูสิครับ ไม่น่าฟังเลยทีเดียว ไม่รู้ไปสรรหาคำนรกจกเปรตอะไรมาด่ากันก็ไม่ทราบ อายชาติอื่นเขาจังเลย ถ้าเขารู้เข้า คำด่าของแขกที่นับว่าเจ็บปวดก็มีว่า บาบูจีขี้หมาคีตูด ซึ่งแปลแล้วก็ได้ความว่า ท่านสุภาพบุรุษคงลืมคำสั่งสอนของคุณแม่เสียแล้ว เห็นไหมครับ ฟังแล้วเจ็บแสบเท่ากัน แต่ความเคารพมารดาของเขายังมีอย่างเต็มเปี่ยม ของเรานั้นไม่เหลือเอาเลย แม่ไทยแย่แน่ คำด่าของฝรั่งที่แพร่หลายกันก็มีว่า son of the bitch หรือด่าย่อว่า เอส โอ บี ซึ่งแปลว่า ไอ้ลูกหมาตัวเมีย คุณแม่จะสะดุ้งบ้างก็เบากว่าคุณแม่ไทยเป็นอันมาก เขามักจะนิยมด่าว่า damn it หรือ God damn ซึ่งก็ด่าพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คงบาปอยู่กับตัวของผู้ด่า คำศัพท์ของแต่ละท้องถิ่นบางครั้งคำเดียวกันก็อาจมีความหมายต่างกัน ก็คงเคยได้ยินอย่างเช่น ภาคเหนือเขาเรียกพี่ชายว่าอ้าย ภาคกลางเรามาดัดเสียงเป็นไอ้ มันก็ผิดความหมายออกไป คนอังกฤษกับอเมริกาถึงจะใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันก็ตาม แต่บางครั้งก็เกิดปัญหาเหมือนกันในคำศัพท์ เช่นคำว่า flat ที่อยู่อาศัย อเมริกันจะเรียกว่า apartment lift เรียกว่า elevator เป็นต้น นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันเป็นปัญหา ยางลบ rubber อเมริกันเรียกว่า eraser เด็กผู้หญิงอังกฤษไปเรียนที่อเมริกา ไปขอยืมยางลบเพื่อนชายในห้อง ถามว่าเธอมียางลบไหม คำว่า rubber ของอเมริกันแปลว่า ปลอก หรือถุงยางอนามัย ฉะนั้นขอเตือนผู้ที่จะใช้ภาษาอื่น โปรดสอบถามให้แน่นอนว่ามันมีความหมายที่แท้จริงว่าอย่างไร เราจะได้ไม่เผลอพูดผิดความ